คำพูดนะครับที่ผู้ชายเนี่ยมักจะใช้บ่อยๆนะครับเพื่อทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกลายมาเป็นมือที่สามนะครับหรือยอมตกอยู่ในสถานะที่เหมือนกับว่าต้องหลบๆซ่อนๆนะครับแล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเกิดมีความหวังและก็ยอมที่จะอยู่กับเขาโดยที่อาจจะเกิดการแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงหรือการได้พูดคุยนะครับและสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็จะมานั่งเสียใจทีหลังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคำพูดนั้นนะเต็มไปด้วยคำหลอกลวงหรือเต็มไปด้วยความเข้าใจผิดนะครับและวันนี้ผมจะมาอธิบายครับว่าเป็นคำพูดอะไรที่ได้ยินมาบ่อยๆนะครับซึ่งมาจากประสบการณ์การโคชชิ่งเลยที่แบบว่าเขามาปรึกษาแล้วก็รู้เลยว่าเป็นมุกเดิมๆประโยคเดิมๆที่ผู้ชายมักใช้ในการหาเหยื่อนะครับเพราะผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ยมักจะมีสัญชาตญาณของการล่าเหยื่อหรืออะไรก็ตามครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือตอนนี้แยกกันและรอหย่ากันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่กำลังรู้สึกตัดสินใจว่าจะเข้าไปในความสัมพันธ์ดีหรือไม่เข้าดีเนี่ยพอได้ยินคำว่าแยกกันอยู่รอหย่ากันแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็จะเกิดแบบมีความหวังนะครับและโดยส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะบอกว่ารอสักนิดนึงนะรอสักนิดนึงแล้วบางครั้งเขาก็ต้องการเรื่องบนเตียงหรือต้องการให้ผู้หญิงนะยอมเขานะครับและสุดท้ายผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปสามปีผ่านไปห้าปีผ่านไปสิบปีแล้วสุดท้ายก็ต้องตกอยู่ในสภาวะที่เป็นรองไม่ว่าจะไปถอนตัวก็ถอนไม่ได้เพราะเขาก็ให้ความหวังว่าใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วสุดท้ายเขาก็จะเหมือนกับว่าโดนหลอกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับคือถ้าเกิดเขาไม่รักกันแล้วหรือเขาจะแยกกันเขาก็ต้องไปทำให้มันชัดเจนนะครับถ้าเกิดเขายังบอกว่ารอหย่าหรือรอเลิกหรือแยกกันอยู่เนี่ยโดยที่ยังติดต่อกันยังพักที่เดียวกันเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นนะครับถ้าไม่อยากเสียใจแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรายอมรับได้ก็ไม่เป็นไรนะครับให้รู้ไว้ว่าการที่รอหย่าแล้วรออยู่นั่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าอีกฝ่ายเขาไม่ได้ทำตัวที่มันรุนแรงมากเขาก็จะไม่หย่าหรือถ้าเขามีลูกหรือธุรกิจด้วยกันเขาก็จะไม่ไปนะครับข้อสองครับคือต้องดูแลธุรกิจด้วยกันหรือลูกๆด้วยกันนะครับแล้วจริงๆเขาก็หมดรักกันแล้วนะครับซึ่งสถานะนี้เนี่ยการที่ต้องดูแลด้วยกันหรืออะไรด้วยกันเนี่ยมันเป็นข้ออ้างข้อหนึ่งนะครับถ้าเกิดเขารักเราจริงเนี่ยการที่เขาจะดูแลลูกด้วยกันหรือธุรกิจด้วยกันเขาก็ต้องมาแสดงความชัดเจนในสถานะของเราก่อนไม่ใช่แบบว่าให้เราหลบๆซ่อนๆแล้วอ้างว่าเดี๋ยวรอให้ลูกโตนะรอให้ธุรกิจไปได้ดีกว่านี้หรืออะไรก็ตามนะครับเพราะนั้นถ้าผู้หญิงคนไหนนะครับคาดหวังว่าจะให้ธุรกิจเขาเสร็จหรือคาดหวังว่าจะทำให้ลูกโตขึ้นแล้วค่อยแสดงความชัดเจนบางทีเราอาจจะเสียเวลานะครับที่จะไปเจอคนดีๆหรือไปเจอโอกาสดีๆในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารักเราจริงหรือเขาต้องการแสดงความรักในตัวเรานะครับเขาจะต้องให้เกียรติเราเขาจะต้องแสดงสถานะให้เรามีสถานะที่ยืนในสังคมนะครับแต่ถ้าเกิดเขาบอกให้เรารอทำธุรกิจรอลูกโตเนี่ยให้รู้ไว้ว่าเขากำลังประวิงเวลาแล้วก็เขาต้องการบางอย่างจากเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงหรือการที่ได้พูดคุยได้ปรึกษาเราการได้ความรู้สึกบางอย่างกับเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงคนนี้รอไปก็จะเสียใจวันยังค่ำนะครับข้อที่สามนะครับอดทนไว้ แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเรานะครับโดยเฉพาะประโยคนี้ก็จะได้ยินบ่อยๆว่าอดทนไว้นะเดี๋ยววันหนึ่งฉันจะทำสิ่งนั้นเดี๋ยววันหนึ่งฉันจะให้สิ่งนี้เดี๋ยวจะให้บ้านเดี๋ยวจะให้รถเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะซึ่งสิ่งนี้บางครั้งก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับบางคนบอกว่าจะแต่งงานจะให้ที่ตรงนี้บอกว่าจะให้ทองตรงนี้บอกว่าจะให้รถตรงนี้แล้วสุดท้ายก็ไม่ให้สักทีนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายนะครับถ้าเกิดเขารักเราจริงหรือเขามีให้เขาก็จะให้ทันทีสังเกตนะครับคนที่บอกว่ารอก่อนนะเดี๋ยวให้แล้วสุดท้ายเขาไม่ให้ให้รู้ไว้ว่าโอกาสที่เราจะได้ก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็เราก็จะผิดหวังในการที่ต้องมาอดทนรอต่างๆเหล่านี้ครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นนะครับต้องอดทนกับคนที่ไม่จริงใจครับให้เราเปิดโอกาสตัวเองนะครับที่ตัดสินใจที่จะมีความรักที่ถูกต้องหรือที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยู่ในสถานะที่รู้สึกว่ารอให้ความหวังแล้วไม่มีความหวังครับเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากปมนะครับวัยเด็กที่เรารู้สึกว่าขาดความรักจากพ่อนะครับพ่อเสียตั้งแต่เด็กหรือพ่อไม่เคยดูแลเราดูแลแต่คนอื่นนะครับหรืออาจจะเกิดจากปมที่เราเคยมีคู่ชีวิตแล้วก็คู่ชีวิตเนี่ยแบบว่าเราทำดีแทบตายแล้วสุดท้ายเขาก็ไปมีคนอื่นนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยกลัวในการที่จะอยู่คนเดียวหรือกลัวที่จะไม่เจอคนรักที่ดีนะครับแล้วมันทำให้เราไปคว้าคนรักที่ไม่ควรจะคว้านะครับอย่างเช่นคนที่โกหกหลอกลวงเราหรือให้ความหวังเรานะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถแก้ได้ด้วยกระบวนการโคชชิ่งนะครับถ้าเกิดเราไปปลดล็อกปมวัยเด็กการที่เรารู้สึกว่าขาดความรักจากผู้ชายหรือการที่เรารู้สึกผิดหวังกับความรักครั้งเก่าพอเราได้ปลดล็อกไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้นะครับผู้หญิงหลายพันคนนะครับติดอยู่สภาวะนี้คือสภาวะที่รู้สึกว่าสิ่งตรงหน้าต้องคว้าไว้ก่อนเดี๋ยวข้างหน้าจะไม่มีรักดีๆจริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนคู่ควรที่จะได้รักดีๆนะครับก็มีอยู่เคสหนึ่งนะครับที่เขาเข้ามาหาผมนะครับเขาโดนผู้ชายหลอกโดนที่แบบว่าผู้ชายให้ความหวังไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องมานั่งเสียใจร้องไห้ทุกครั้งที่ผู้ชายไม่ทำตามสัญญาถ้าสังเกตเรามักจะเห็นบ่อยๆที่แบบว่าผู้ชายทำอะไรไม่ดีผู้หญิงก็ไม่กล้าออกไปเพราะว่ามีความกลัวอยู่นะครับวันที่เขาตัดสินใจเข้ามาโคชชิ่งปลดล็อกนะครับเขาเอาความกลัวในวัยเด็กออกเขาเอาปมแห่งความที่รู้สึกขาดความรักออกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสามารถรักตัวเองในแบบที่เขาเป็นได้เขารู้สึกชอบตัวเองที่ตัวเองสามารถตัดสินใจได้ความรักที่คู่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่อนุญาตให้ใครเนี่ยปฏิบัติต่อเขาไม่ดีเขาจะมีความเคารพตัวเองเขาจะรู้สึกว่าตัวเองสมควรที่เป็นที่รักแล้ววันหนึ่งเขาก็เดินออกไปจากความรักที่ไม่ใช่และก็ได้เจอความรักที่ใช่และความรักที่คู่ควรนะครับเพราะนั้นใครที่อยากมีความรักที่ดีความรักที่ถูกต้องความรักที่คู่ควรนะครับก็ตัดสินใจเข้ามาโคชชิ่งปลดล็อกนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนนะครับคู่ควรที่จะมีรักที่ดีนะครับไม่มีใครที่จะมานั่งเสียใจกับความรักที่แย่ๆหรือห่วยๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ โอ เอ นะครับ แอท coachadinan พิมพ์คำว่า PC นะครับเพื่อติดต่อ coaching ครับขอให้ผู้หญิงทุกคนนะครับรักตัวเองนะครับแล้วคุณจะได้เจอความรักที่ดีครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ